สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Captiva นะครับ ตัวนี้ติดตั้งชุดอัปเกรดระบบเสียงพร้อมกับจอ Android ขนาด 7 นิ้วนะฮะ เป็นจอ Android RAM 2 ROM 16 ฮะ ส่วน Boswick นะครับ ตัวนี้ฮะ เป็นรหัส W8N โครงหล่อนะครับ 8 นิ้วจากค่าย Boswick 300 วัตต์นะครับ มี Power Amp พร้อม Preamp ในตัวครับ เป็น Sub Box นะฮะ เดี๋ยวมาดูงานติดตั้งลงในรถ Captiva รุ่นนี้นะฮะ มาดูกันนะครับว่าติดตั้งออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับสำหรับจอ Android ขนาด 7 นิ้วนะฮะ นี่ครับ ส่วนนี่ครับ Sub Box Boswick นะฮะอยู่ตำแหน่งนี้นะฮะบริเวณนี้เดี๋ยวผมส่องไฟให้สักนิดนึงฮะซ่อนใต้เบาะสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ พร้อมกับหน้าจอนะครับ 7 นิ้วเป็นแบบนี้ฮะสวยนะครับตัวนี้เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ จอ 7 นิ้วลงในตำแหน่งนี้เลยนะครับ เข้ารูปสวยงามในตำแหน่งเดิมของตัวรถนะครับ ตัวนี้สามารถ control พวงมาลัยได้พร้อมกับติดตั้งกล้องถอยและกล้องบันทึกหน้าระบบ Android เป็นตัวรองรับนะครับสำหรับคันนี้งบประมาณมีเท่านี้ติดตั้งจอไปก่อนพร้อมกับระบบเสียงนะครับ มาฟัง test เสียงกันนิดนึงครับอันนี้เปิดไฟหรี่นะครับ ไฟจะขึ้นด้านนี้ฮะลำโพงเสียงกลางเป็นของเดิมนะครับ